ชั่วโมงเหมือน เหมือนอ่าอีเอิมอีเอิมไลฟ์ทีแปดชั่วโมง อ่ะเหมือนที่ให้ผมไปไล่ดูนะอ่าบอมในดงเฮียไม่ดูเสียเวลาหรอก แล้วพี่เจ้าอ่ะผมเตือนพี่อย่างนึงนะเป็นเพื่อนกันเนี่ย ไม่จำเป็นต้องหยาบคายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงที่คุยกัน นะหมูสันเอ่อ มังกี้ เบตตี้พวกเนี้ยคือนี่แหละอีตัวนักเสี่ยมในตำนานนะนี่แหละอีพวกตุ๊ดมุนแจ็คก็นี่แหละ เออ แล้ว ถ้าพวกเนี้ยถ้าคนกลุ่มพวกเนี้ยออกไปตีสนิทหรือไปดีกับใครให้พึงระวังไว้เลยว่า หลังจากนั้นน่ะพวกคุณก็จะกลายเป็นเหยื่อโอชาของมันลุมขยำ แต่เราเนี่ยโชคดีนะเราฉลาดเกินไป แล้วก็เก่งเกินไปแล้วก็ มีความมั่นใจในตัวเองสูงเกินไป ที่สำคัญเนี่ยหน้าตาดีกว่าอีสานมากเกินไปก็เลยเป็นแบบนี้ไงรับมันรับไม่ได้ เห็นไหม พอพูดถึงเรื่องดารินหน่อยพูดความจริงไม่ได้รับไม่ได้ ท่านผู้กำกับครับด่าเสร็จแล้วก็ชั่วระยำต่ำมึงนั่นแหละสัน ต่ำชั่วนะที่สำคัญเนี่ย เลว ดูรู้ตัวสันรู้ตัวว่าตัวเองเลวแค่ไหนเนี่ยรู้ตัวบ้างไหมไม่รู้ว่าแล้วเชียว เออเลวเลวจะไม่รู้ตัวเออ <laughs> อาการอยู่ในร่างอวตารได้นานขนาดนี้โดยที่คนยัง คนที่อยู่ยังเชื่อถือในความเป็นสันอยู่เนี่ยก็คือใครรู้ไหมไอ้พวกที่หิวแสงแล้วก็เคยมีแสงเออแล้วอยากได้แสงนั่นแหละ ก็ก็เลยคุณสันคุณสันก็สร้างโปรไฟล์เขาไว้ดีไฮโซสาธรอย่างเงี้ย เออเป็นลูกร่างมากดีอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม แต่ว่าข้อความสุดท้ายที่คุยเนี่ย ขับนนผมเป็นนักข่าวตอนที่เขาแบบยังถูกล่าไม่มดอยู่อ่ะ เออถูกล่าตามตามตามด่าด้วยหนีหัวซุกหัวซุนอยู่ไม่ได้แล้วกู ขับชิบะ ซอยไปแน่ซอยไปแน่ เอาคิดดู พี่น้องมันเองอ่ะมันยังโกง แล้วคนอื่นจะเหลือเหรอหลากหลายวิธีนะครับในการหาเงินจาก YouTube จากการหลอกล่อของเอาเงินจากคนเนี่ยมันมีวิธีเยอะแยะมากมายทุกวันเนี่ยโลกออนไลน์โลกโซเชียลเลย นะแล้วยิ่ง คนมีความสามารถอย่างสันแต่ แต่แค่จิตใจต่ำเฉยๆนะมีความสามารถเก่งจริงแต่ว่าจิตใจต่ำตมก็เลยแบบทำอะไรที่มันดีกับสังคมไม่ได้ไง ดีแต่เปลือกอะนะใช่ไหมเข้าใจไหม ไม่รู้สึกอายบ้างเหรอ นะที่ประวัติแขวนตัวว่าอุ้ย ยักยอกมรดก โอ้โหถ้ามรดกเนี่ยมันมีเยอะเยอะแยะมากมายแล้วพี่น้องก็ยังพอมีอยู่นะแต่ส่วนที่ยักยอกไว้เนี่ยก็คือ มันก็ไม่เยอะมากมายก็ก็ถือว่าญาติพี่น้องคงอภัยให้แต่ว่าสมมุตินะถ้ามีพี่น้องสองคนแล้วอีสานเสือกพูดไว้คนเดียวเนี่ยโอ้น่าสงสารน้องหรือพี่มันมากเลยนะที่มี ที่มีพี่หรือน้องอย่างอีสานเนี่ย นะอัปปี จังไรไฟไหม้ กระหลอกกันเลวคือสันติกุลอ่ะผมไอ้ผมยืนยันการันตีจาก จากปากผมแล้วกันนะ เขาเคยยักยอกต้องคดียักยอกมรดก นะสถานที่ที่เกิดเหตุสภ.เขาหินซ้อนนะ อืม อยากรู้ไปดูได้หลังหลังไมค์มาถามชื่อว่าชื่ออะไร นะหรือหรือใครรู้เดี๋ยวก็ไปสอบถามดูได้ อุ้ยพูดเลยหลุดปากพูด แต่พฤติกรรมหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่ถูกถีบหัวไปจากแม่ชมพู่น่ะ คือกลายเป็นอะไรตอนแรกบอกจะปิดช่องจำได้ไหม sound check ก่อนปิดช่องนี้หรือเปล่าฮะ เพราะว่าเสียเหลี่ยมไงเสียเหลี่ยมที่เขาเชื่อใจคนขับแท็กซี่มากกว่าตัวเองรับไม่ได้ อ่ะก่อนหน้านั้นไปอยู่ไปไปอยู่เพจไหน ตอนแรกก็ดีดีตอนหลังมา ทะเลาะกันทุกเพจก็เตะออกทุกเพจ ไปกับสหายเขานั่นแหละเอาจริงๆนะไม่คิดว่าเขาจะแบบเป็นคนเลวร้ายขนาดนี้ ทำรูปเก่ง เขียนเก่ง นะมุดเก่งเสี่ยมเก่ง แล้วก็อะไรวะ หน้าตาอัปลักษณ์เก่งจบ